ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนายมนใจอินทาค่ะ วันนี้ แม่สิ คุณแม่ชื่อ คุณพ่อก่อน
เข้ามาคุณพ่อก่อนอ่ะเข้ามาคุณพ่อก่อน
แสดงว่าพ่อใหญ่กว่านะวันเนี้ยบ้านเนี้ย
โอ้ไอ้เริ่มพี่ทั่วหมดเลยตอนท่องมา
คุณแม่ชื่อนายชื่ออินจา คุณแม่นาง ชื่อนางเพชรลาพรอินจาค่ะ
ไม่ใช่นั่นน้อยนั่นน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งแต่ร้อง ถ้ามีประกวดที่ประกวดนี่พี่กิ้งส่งมาถามเลยเนี่ยครับ
แม่ แม่เสียอนุบาลค่ะ
นั่งงงเลย
เขาบอกชื่อคุณพ่อก่อน
พ่อใหญ่กว่า
ท่องมา
อ่าฮะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะมาตรงนี้มาหาคุณครูตรงนี้ตรงนี้มันไม่สว่างมาตรงนี้เลย อ่าและตรงนี้เลยนะคะ อ่ะมาจับ คำถามกันค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าไฟด้านหน้าเวทีเราเตรียมไว้แต่ไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากว่ามีประชาชนที่ไม่ได้รับการเชิญมามากมายเหลือเกินค่ะก็เป็นอุปสรรคต่อหนูน้อยค่ะ
ฟังดีๆนะลูกหนูเลือกคำถามข้อที่ห้า คำถามมีอยู่ว่า ถ้าหนูเป็นคุณครู หนูจะสอนเด็กๆให้เชื่อฟังได้อย่างไรคะ
เป็นคุณครูละจะสอนเด็กให้เชื่อฟังจะบอกเด็กว่ายังไงคะ
เออ
พูดเลยเลย จะบอกเด็กยังไงให้เด็กเชื่อ
หนูแสดงเป็นคุณครูค่ะ
เด็กไม่เข้าใจถามยาก
งงนะ
ยากยากเลย เหลือขนาดนั้น
พี่พี่เปียกพี่เปียกจะตอบว่าไงถ้าเป็นพี่เปียก
หนูจะ
หวดหวดตีอย่างเดียว
หนูจะพยายาม
เราจะตอบยังไง
หนูเป็นเด็กดี ได้ค่ะ
ไอ้กุ้งเอาตัวเล็กตัว ไอ้ตัวนู้นมัน มันหอน
และหนูเป็นเด็กที่ครูน่ารักค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ อ่า อ่านี่คือเขาเป็นคุณครูเขาจะบอกเด็กๆว่าถ้าเด็กเป็นเด็กดีเขาจะรักค่ะคุณครูจะรักเด็ก
ครับหมายเลขเจ็ดน้องปูนปั้นเด็กหญิงปัจจวีธิดาอิ่มจาดผ่านไปแล้วครับขอเชิญพบกับ
เดินสวยๆไปหมุนตรงนู้นค่ะ
หนูน้อยนพมาศผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดครับน้องเนยเด็กหญิงกฤติยาพรเบ่งศรีครับ แล้วก็เสียงปรบมือดังๆต้อนรับเธอด้วยครับ
ร้องไปแล้วมั้ง
ก็คงเหลืออีกสองคนในครึ่งแรกนะครับ